สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกโกต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ทรงให้เราได้มีเวลาว่างนะครับในการติดตามรายการเสียงอิสลามเพื่อที่จะได้ต่อเติม ในเรื่องที่เป็นความรู้ความเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับในหลักการของอัลอิสลาม ความรู้ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มพูนอีหม่านของเราให้มากยิ่งขึ้น ความรู้จะทำให้เรากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้จะทำให้เรากลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลุมกุโบร์ ความรู้จะทำให้เรากลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการชุมนุม ความรู้จะทำให้เรากลัวนะครับความ ลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญพี่น้องครับ พ่อแม่ หลายๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่ได้มีโอกาสนะครับไปร่ำเรียนในเรื่องราวของศาสนาอย่างลึกซึ้งนะครับ แต่ว่าในยุคปัจจุบันโอกาสมาถึงเราแล้ว นะครับการที่เราได้ติดตามรายการเสียงอิสลามเราได้ฟังในเรื่องราวของศาสนาฟังบ่อยๆฟังในหลายๆหัวข้อเมื่อฟังแล้วนะครับแน่นอนการตอกย้ำซ้ำทวนทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับพี่น้องมันอาจจะทำให้เราได้จดจำคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงแม้ว่าจะจำภาษาอาหรับไม่ได้ อย่างน้อยก็จำเป็นภาษาไทย แล้วก็ยัง ทำให้เกิดประโยชน์กับเรานะครับโดยการที่เรานั้นได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นการฟังวิทยุพี่น้องอยู่ตรงไหนก็ฟังได้นะครับ ฉะนั้น วิทยุเนี่ยจึงเป็นประโยชน์ กับครอบครัวของเราอย่างมากทีเดียวนะครับ การที่เราห่างไกลจากการหาความรู้ถ้าเรา ในแต่ละวันเราไม่ได้รับความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเลยเนี่ย เราก็อาจจะเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของคนที่ขาดทุน นะครับเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับว่าเราไม่อยากที่จะเป็นบุคคลที่ขาดทุนนะครับคนที่ขาดทุนก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคือได้เข้าสวรรค์กันทุกคนแหละแต่ว่าก็จะได้เข้าช้านะครับเนื่องจากว่าต้องไปได้รับการสอบสวนนะครับถึงผลงานของตัวเองที่ได้ทำมาในขณะที่มีชีวิตอยู่ในดุนยานี้ ว่าข้อผิดพลาดต่างๆที่ทำไปแล้วนะครับมันมีอะไรบ้างก็ต้องรับโทษนะครับได้รับการแก้ไขกันไปในวันกิยามัตไม่มีโอกาสมาแก้ไขแล้วพี่น้องก็ต้องรับในสิ่งที่ตัวเองกระทำ ฉะนั้นตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ต้องแสวงหาความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะได้นำเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยนะครับมาปรับใช้กับตัวเองไปอุดรอยรั่วนะครับมีรอยรั่วในชีวิตของเราตรงไหน นะครับในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการกระทำนะครับที่มันเป็นรอยรั่วเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์โกรธเราก็พยายามอุดรอยรั่วเหล่านั้นนะครับโดยไม่หันไปกระทำไม่กลับไปกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดนั้นอีกแล้วเพราะเราได้เรียนรู้แล้วเราได้เข้าใจแล้วเราได้ฟังแล้วนะครับนี่แหละคือผู้ศรัทธาที่แท้จริง จะไม่มีคุณลักษณะของการดื้อดึงเมื่อรู้แล้วนะครับก็ยังดื้อดึง ยังดันทุรังนะครับในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นความชั่วในสิ่งที่มันเป็นความเสียหายต่อตัวเองนะครับทั้งที่รู้แล้วว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันผิด แต่ผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นจะต้องแก้ไขนะครับปรับปรุงตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดฮัตตายุกยิรูมาฟีอังกุซิมจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอาน พี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายเราได้คุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของ หน้าที่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่ในยุคที่เรียกว่า New Normal คำนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากมนุษย์เนี่ยมีความจำเป็น จะต้องป้องกันตัวเองนะครับเพื่อให้มีชีวิตรอด ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิต ที่ผิดไปจากวิถีเดิมๆนั่นแหละถึงเรียกว่า New Normal นะครับสาเหตุก็เพราะเนื่องจากว่า 62 63 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผู้คนเนี่ยล้มตายกันเป็นจำนวนมากเป็นการสูญเสียอย่างมากมาย นะครับของมนุษยชาตินะครับจากทหารของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ส่งมา นั่นก็คือโควิด -19 ที่เรารับทราบกันอยู่ พี่น้องครับ เราไม่ได้มาคุยกันในเรื่องของโควิดแต่เรามาคุยกันว่าไอ้ New Normal เนี่ยนะครับมัน มี ผลกระทบนะครับต่อผู้ศรัทธานะครับแน่นอนเหลือเกินว่าวิถีของผู้ศรัทธานะครับ เมื่อมี New Normal มาแล้วนะครับเคยละหมาดที่มัสยิดก็ไม่ได้ละหมาดก็มาละหมาดที่บ้านนะครับมาละหมาดที่บ้านญะมาอัตรวมกันวันศุกร์นะครับเคยไปละหมาดที่มัสยิดก็มาละหมาดที่ไหนครับก็มาละหมาดที่บ้านละหมาดบ่ายแทนละหมาดวันศุกร์นะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังผ่านเดือนอันสำคัญคือเดือนรอมฎอนนะครับได้มีโอกาสไปละหมาดตะเราะเวห์กันทุกปีแต่ปีนี้อัลลอฮ์ได้ให้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็ต้องมาละหมาดตะเราะเวห์กันที่บ้าน นะครับนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิถีใหม่ นะครับที่เรา จะได้ปฏิบัติกันแล้วก็มีผลดีนะครับมีผลดีในเรื่องของ New Normal เนี่ย มากมายนะครับพ่อแม่ลูกได้ทำอิบาดัตรวมกันที่บ้าน นะครับเมื่อละหมาดเสร็จพ่อไม่เคยนะซีฮัตลูกเลยก็ยังได้มีโอกาสทำการนะซีฮัตนะครับพ่อนะครับที่เป็นผู้นำครอบครัวไม่เคยนำลูกละหมาดเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะในยามปกติก็ต้องออกไปทำมาหากินนะครับแต่ในที่สุดก็ต้องมาอยู่รวมกัน นะแล้วก็บรรยากาศ ในอิสลามเนี่ยก็มีในบ้านของพี่น้องมุสลิมเราทุกวัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับวิถีใหม่เนี่ยมันจึงเป็นวิถีที่เรานั้นจะต้องเอาใจใส่ต่อคนที่เป็นลูกๆลูกอยู่ที่บ้านนะครับเราก็ต้องดูพฤติกรรมของเขานะครับ ตอนที่เราไม่เคยดูเขาเลยเราได้แต่ไปทำงานนะครับเมื่อเราได้ออกไปทำงานเราก็มีเห็นพฤติกรรมเหล่านั้น แล้วก็บางทีแม่อยู่ที่บ้านแม่ก็ทำงานบ้านนะครับลูกไปเรียนหนังสือข้างนอกในยามปกติก็ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของลูกที่แท้จริงว่าลูกนั้นได้ปฏิบัติตัวแบบไหนอย่างไร นะครับปฏิบัติตัวผิดต่อหลักการของศาสนาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันค้านกับหลักการของศาสนาหน้าที่สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้นจะต้อง ตักเตือนนะครับบอกถึงบทลงโทษนะครับเพื่อให้ลูกๆนะมีความรู้สึกกลัวนะครับในสิ่งที่ตัวเองกระทำและก็ต่อไปจะไม่ทำอีกนะครับเห็นลูกๆทำตัวเป็น ผู้หญิงนะครับหรือผู้หญิงทำตัวเป็นผู้ชายก็ต้องเตือนต้องบอกนะครับว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการทำให้อัลลอฮ์โกรธนะครับแล้วก็อัลลอฮ์จะลงโทษนะเมื่อตายกลับไปแล้วตายกลับไปในสภาพที่เรายังเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนะครับหรือทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนนะครับลูกที่ติดยาเสพติดเมื่อเห็นอะไรที่มันอยู่ต่อหน้าต้องรีบขัดขวางพี่น้องอย่าปล่อยให้มันตั้งวงกันอยู่ในบ้าน นะครับอย่าปล่อยให้มันเข้าไปในครัวไปต้มน้ำกระท่อมกัน นะครับทั้งที่มันเป็นความผิดอยู่ต่อหน้าเรานะครับ ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยังเคย นะครับได้ไปถอดแหวนทองนะครับแหวนทองคำ ที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยใส่อยู่ในนิ้ว พอนบีเห็นนบีไปถอดนบีก็ขว้างทิ้งเลยนะครับพอขว้างทิ้งเสร็จแล้วเพื่อทำให้เขามีความรู้สึกว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกนะศาสนาห้ามนะผู้ชายห้ามสวมทองนะครับ แล้วก็ จะไปแสวงหาประโยชน์จากมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยพี่น้องเห็นเอาในที่สุดเนี่ย นะ การกระทำของท่านนบีนั้นก็ได้เตือนสติชายคนนี้นะครับคนที่อยู่ข้างๆก็ยังมีการบอกนะครับให้ชายคนนี้ไปเอา อะไรครับไปเอาแหวนนะไปเก็บแหวนที่นบีขว้างทิ้งนะครับแล้วก็นำมันไปขายเพื่อที่จะได้ หาประโยชน์จากราคาของมันจะได้เอาเงินที่ไปขายเนี่ยนำมาใช้แต่ชายคนนี้เนี่ยด้วยการที่เห็นการกระทำของท่านนบีก็สาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันไม่ไปเอาแหวนนั้นมาเด็ดขาดนะครับแล้วก็ท่านนบีได้ขว้างมันทิ้งไปแล้วฉันก็จะไม่เอามันกลับมาอีกนะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราสำทับการที่เราได้เห็นการกระทำใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาแล้วรีบแก้ไขรีบบอกนะครับไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันดำเนินต่อไปมันก็จะมีผลดีอย่างที่ท่านนบีนั้นได้ทำไว้เป็นตัวอย่าง วันนี้มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่เนี่ยสัญญาอะไรกับลูกๆเอาไว้เนี่ย เป็นสิทธิ์ที่ลูกๆจะได้รับจากพ่อแม่ นะครับหากว่าพ่อแม่เนี่ยผิดคำพูดที่เคยสัญญาเอาไว้แน่นอนสิ่งนี้จะเป็นความทรงจำ นะครับกับลูกเวลาเราสอนเวลาเราบอกลูกในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ เขาจะไม่เชื่อฟังเรา สาเหตุเพราะเราเนี่ยนะครับผิดคำพูด ฉะนั้นถ้าสัญญาอะไรไว้เนี่ยนะครับควรที่จะ ปฏิบัติตามสัญญาไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่โกหก แล้วก็ลูกก็จะซึมซับว่าพ่อแม่เนี่ยพูดอะไรเชื่อถือไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าหากว่า เราจะให้รางวัลปลอบใจนะครับเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับลูกในการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับเราก็อาจจะตั้งรางวัลว่าถ้าหากว่าเทอมที่1นะครับถ้าลูกสอบผ่านส่งงานครบแล้วก็สอบผ่านจะได้เกรดเท่าไหร่ป๋าไม่สนใจแต่ขอให้ส่งงานให้ครบสอบให้ผ่านนะครับป๋าจะให้เงินเรานะครับเป็นรางวัล 1,000 บาท นะเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะครับเมื่อมีการประกาศผลลูกได้เอาผลสอบนะครับในเทอมที่1นะมาให้ผู้ปกครองได้ดูแล้วก็ บอกกับผู้ปกครองว่าวันนั้นเนี่ยป๋าเนี่ยพูดไว้นะมะนะว่าฉันเนี่ยถ้าหากว่าสอบผ่านส่งงานครบเกรดจะได้เท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าไม่ตกก็แล้วกัน ป๋าจะให้เงินฉัน 1,000 บาทถ้าหากว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับเป็นไปตามที่ลูกได้รับจริงๆเนี่ยพ่อที่พูดเอาไว้นั้นจะต้องปฏิบัติตามสัญญา จะต้องให้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ให้เท่ากับว่าเรานั้นเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาโกหกพกลมนะครับแล้วต่อไปพอเวลาเราสอนอะไรลูกเนี่ยลูกก็จะไม่เชื่อฟังเรา นะครับ เด็กเล็กๆที่เรียนในระดับประถมนะครับที่แม่ต้องเหนื่อยจากการทำงานในบ้านแล้วยังต้องมาสอนยังต้องมาดูในเรื่องการบ้านของคนที่เป็นลูกเนี่ย ก็ต้องให้กำลังใจบางทีการเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นการอยู่ต่อหน้าโทรศัพท์ทั้งวัน นะครับความเครียดนะครับตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเที่ยงเนี่ยบางทียังเรียนไม่เลิกเลยนะครับบางโรงเนี่ยละหมาดบ่ายเสร็จแล้วยังเรียนต่ออีก1 ชั่วโมงนะครับในระดับประถมเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยกำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และกำลังใจนั้นก็อาจจะเป็นรางวัลนะครับที่เราบอกกับเด็กประถมซึ่งเป็นลูกของเราว่าถ้าหากว่าสอบผ่านเทอมที่1ไปได้นะเดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันนะครับว่าถ้าหากทางหน่วยงานราชการเปิดแล้วเราจะพาไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับที่บางแสนหรืออาจจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าพาไปพักผ่อนเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางปกติแล้วลูกสอบผ่านแล้วส่งงานครบแล้วนะครับคำสัญญาที่เราไปพูดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่าเป็นคนที่ผิดคำพูดอย่างเด็ดขาดต่อไป เราพูดอะไรแล้วเขาจะไม่เชื่อเรา เขาจะไม่ศรัทธาในคำพูดของเราเพราะว่าป๋ากะมะเนี่ยไม่เคยพูดจริงหรอกก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับเขาก็จะไม่ให้น้ำหนัก นะครับในการเชื่อถือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งอันที่จริงแล้วพ่อแม่นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ลูกนั้นจะต้องเชื่อถือมากที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าลูกไม่เชื่อถือเพราะอะไรเพราะเราไม่ทำตามที่เราได้พูดเอาไว้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้พี่น้อง ได้มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอามิร ว่าแท้จริง เขากล่าวว่าดะอัตนีอุมมีเยามันวะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะรอซูลุลลอฮิอะลัยฮิสสลามุกออิดันฟีบัยตินาฟะกาลัตฮาวะตีกะ ฟะกาลละฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมาอารัตติ อันตุอติยะฮูกาลัตวะติยะฮูตัมรอนกาลละฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อามา อินนะกิลาลัมตุอติฮิชัยอันกุติบัตอะลัยกิกิซบะตัน นะครับรอวะฮูอบูดาวูด นี่เป็นคำสอนเป็นข้อแนะนำนะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ดีนะครับแล้วเรานำเอาคำสอนตรงนี้มาปรับใช้นะครับจะพูดจาอะไร ให้อะไรกับลูกแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติในสิ่งที่ตัวเองได้พูดเอาไว้ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็มีความหมายว่าแม่เนี่ยได้ทิ้งฉันเอาไว้ในวันนั้น และในขณะนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับกออิดันฟีบัยตีนานั่งอยู่ในบ้านของเราด้วย แม่ทิ้งเอาไว้นะครับและในวันนั้นเนี่ย ท่านนบีนั่งอยู่ในบ้านของเราด้วยโดยนางพูดว่าฟะกอลัตฮาวะติกะ ฉันจะให้รางวัลแก่เจ้านะลูก ฟะกอละละฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถามนางว่าเธอจะมอบสิ่งใดให้กับลูกวะมาอารัตติอันตะติยะฮูเธอจะมอบสิ่งอะไรให้กับลูกกอลัตวะตี ฮีตัมรอนฉันจะมอบอินทผลัมให้กับเขาหมายถึงมอบอินทผลัมให้กับลูกกอละละฮารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบี นะครับก็กล่าวกับแม่ว่า อามาอินนะกีเราลัมตะตีฮิชัยอันหากเธอไม่ให้เขา นะไม่ให้อินทผลัมกับลูกก็เท่ากับว่ากุติบัตอะลัยกิกิสบัตันก็เท่ากับว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่โกหกนะครับถูกบันทึกว่าเป็นการโกหก เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย ฉะนั้นเนี่ยสัญญาว่าจะให้อะไรกับลูกแล้วเนี่ยที่เป็นรางวัลปลอบใจอันเนื่องมาจากความขยันหมั่นเพียรในการเรียนอันเนื่องมาจากความเอาใจใส่นะครับในการทำอิบาดัตนะครับแล้วก็รับผิดชอบในอามานะห์ในช่วงเรียนออนไลน์นี้นะครับไม่ เอาโทรศัพท์ไปเล่นเกมไม่เอาโทรศัพท์ไปทำอย่างอื่นเมื่อเขาผ่านพ้นในช่วงการเรียนนี้ไปนะครับอีกไม่นานแล้ว นะครับจะจบเดือนแห่งเทอมที่1ไปเนี่ยแล้วผลการเรียนของเขาออกมาผ่านหมดไม่มีงานติดค้างใดๆเรามีอะไรที่เราพูดไว้ว่าเราจะปลอบใจเป็นกำลังใจให้กับเขาจะให้รางวัลเรื่องหนึ่งเรื่องใดกับเขาขอให้คนที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลายนะครับได้รักษาคำพูดตรงนี้นะครับอย่าทำให้เสียคำพูดอย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะต่อไปในวันข้างหน้าลูกนะครับเขาจะจดจำนะครับกับคำพูดที่เคยสัญญากับเขาไว้แล้วก็ผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำสัญญา เราบอกอะไรไปแล้วเนี่ยควรจะทำอย่างนั้นเพราะถ้าเราไม่ทำต่อไปในอนาคตข้างหน้าเขาจะไม่เชื่อถือในคำพูดของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เลยนะครับท่านนบีถึงบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าเธอบอกว่าเธอจะให้อะไรกับลูกต้องการจะให้อะไรกับเขาผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าฉันเนี่ยจะมอบอินทผลัมให้กับลูกท่านนบีก็เลยบอกหากเธอไม่ให้กับเขาเนี่ยเท่ากับว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นคนโกหกเธอถูกบันทึกว่าเป็นการโกหก เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับในหลักการอิสลามเป็นเรื่องที่เป็นบาปอยู่แล้วฉะนั้นคุณลักษณะของการโกหกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับถ้าหากพูดอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่พูดกับคนที่เป็นลูกฉะนั้นเรานำเอาคำสอนนบีตรงนี้นะครับฟังไปแล้วก็นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับพ่อแม่ลูกทุกคนก็จะมีความสุขบนการได้ปฏิบัติแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม